เมื่อประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ ปูติน เริ่มวาดฝันถึงการขยายอิทธิพลครั้งใหญ่ในยุโรปตะวันออก ประเทศเล็กๆ อย่างมอลโดวาดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่ง่ายดาย ทั้งขนาดที่เล็ก ทำเลเชิงยุทธศาสตร์ และปัญหาภายในประเทศที่สั่งสมมานาน ทำให้มอลโดวาถูกมองว่าเป็นเพียงก้าวต่อไปในแผนการใหญ่ของมอสโก เป็นชัยชนะที่ควรจะตามมาหลังยูเครน และเป็นสะพานขยายอำนาจของรัสเซียไปทางตะวันตกมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้เมื่อสงครามในยูเครนยืดเยื้อยาวนาน ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง รัสเซียไม่เพียงล้มเหลวในการคุกคามหรือควบคุมมอลโดวาเท่านั้น แต่ยังเริ่มประสบปัญหาอย่างหนักในการรักษาอิทธิพลเหนือทรานส์นิสเตรีย ดินแดนแยกตัวที่แทบไม่มีใครนอกภูมิภาคเคยได้ยินชื่อมาก่อน แผนสำรองของเครมลินกำลังกลายเป็นภาระ และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ รัสเซียอาจใกล้สูญเสียทรานส์นิสเตรียไปอย่างถาวร มอลโดวาเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่ถูกบีบอยู่ระหว่างยูเครนและโรมาเนีย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มันถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดของยุโรป ต้องดิ้นรนหาจุดยืนของตนเองหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ระหว่างแรงดึงดูดจากมอสโกทางตะวันออก และบรัสเซลส์ทางตะวันตก ในช่วงทศวรรษ 1990 ขณะที่หลายประเทศอดีตโซเวียตเริ่มฟื้นตัวและสร้างรัฐใหม่ มอลโดวากลับติดลมความขัดแย้งที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ พื้นที่แคบๆ ทางตะวันออกริมแม่น้ำนิสเตอร์ หรือที่เรียกว่าทรานส์นิสเตรีย ประกาศแยกตัวเป็นเอกราชตั้งแต่ปี 1990 และในปี 1992 กองกำลังรักษาสันติภาพของรัสเซียก็เข้ามาประจำการ ทำให้มอสโกมีอิทธิพลฝังรากลึกในภูมิภาคนี้ นับแต่นั้น ทรานส์นิสเตรียก็อยู่ในสภาพกึ่งรัฐ มีรัฐบาล กองทัพ เงินตรา และธงของตนเอง แต่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศยังถูกยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของมอลโดวา สำหรับรัสเซีย ดินแดนแห่งนี้เป็นเหมือนหมากตัวหนึ่ง ใช้กดดันรัฐบาลมอลโดวาข่มขู่ทางการเมือง แล้วรักษาอิทธิพลในมุมหนึ่งของยุโรปที่แทบไม่เหลียวแล ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนในปี 2022 เมื่อรัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครน มอลโดวาเตรียมรับมือทันที ข่าวลือแพร่สะพัดว่ากองทัพรัสเซียอาจบุกผ่านยูเครนตอนใต้ ข้ามแม่น้ำนิสเตอร์ และปลดปล่อยทรานส์นิสเตรีย เสียงเชียร์จากฝ่ายนิยมรัสเซียดังขึ้น ขณะที่ผู้นำตะวันตกเตือนถึงความเป็นไปได้ของแนวรบใหม่ แต่เวลาผ่านไป บทบาทกลับพลิกผัน การรุกของรัสเซียในยูเครนสะดุดอย่างรุนแรง แผนสายฟ้าแลบพังทลาย ไม่เพียงในคาคีฟหรือดอนบาส แต่สะเทือนไปถึงมอลโดวาด้วย ทรานส์นิสเตรียจากที่เคยถูกมองว่าเป็นฐานที่มั่น กลับเริ่มกลายเป็นจุดอ่อน แทนที่จะตื่นตระหนก ผู้นำมอลโดวากลับใช้โอกาสนี้อย่างเด็ดขาด ภายใต้การนำของประธานาธิบดีไมอาซานดู ประเทศเร่งเดินหน้าปฏิรูปด้านความมั่นคง ต่อต้านคอร์รัปชัน และผลักดันเส้นทางสู่สหภาพยุโรป ความร่วมมือกับโรมาเนียและยูเครนแน่นแฟ้นขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สังคมมอลโดวาเองก็เปลี่ยนไป ผู้ลี้ภัยจากยูเครนหลั่งไหลเข้ามา พร้อมเรื่องเล่าจากสนามรบทำให้คนรุ่นใหม่ตื่นตัว อาสาสมัครป้องกันพลเรือนเพิ่มขึ้น เมืองที่เคยแขวนธงโซเวียต เริ่มติดป้ายไม่เอาสงครามอย่างเปิดเผย ขณะเดียวกัน ระยะห่างทางความคิดระหว่างมอลโดวากับทรานส์นิสเตรียก็ขยายกว้างขึ้น ผู้นำในทรานส์นิสเตรียเริ่มส่งสัญญาณใหม่ ขอเจรจากับคิชิเนา และบางส่วนเริ่มหันไปมองยุโรปมากกว่ามอสโก ผลสำรวจชี้ว่าประชาชนจำนวนมากต้องการความเป็นกลาง การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และโอกาสทางการเงินจากสหภาพยุโรป จุดเปลี่ยนสำคัญคือเศรษฐกิจ ตั้งแต่ปี 2016 ธุรกิจในทรานส์นิสเตรียถูกผนวกเข้ากับข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรป ทำให้กว่า 80%ของการส่งออกมุ่งสู่ตลาดยุโรปไม่ใช่รัสเซีย อีกทั้งการสิ้นสุดการส่งก๊าซฟรีจากรัสเซียในปี 2025 ได้สร้างแรงกระแทกครั้งใหญ่ โรงงานขาดพลังงาน ไฟฟ้าดับเป็นระยะ และอุตสาหกรรมต้องหันไปพึ่งพามอลโดวาและยุโรป ในทางทหารสถานการณ์ก็ไม่ต่างกัน กองกำลังรัสเซียในทรานส์นิสเตรียถูกตัดเส้นทางส่งกำลัง อาวุธล้าสมัย ขวัญกำลังใจตกต่ำ ขณะที่มอลโดวาเร่งยกระดับกองทัพอย่างรวดเร็ว ด้วยการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปและนาโต งบประมาณกลาโหมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ระบบป้องกันภัยอากาศและเทคโนโลยีต่อต้านโดรนได้นำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย วันนี้นักวิเคราะห์ตะวันตกจำนวนมากเห็นตรงกันว่าทรานส์นิสเตรียแทบไม่มีศักยภาพในการเปิดปฏิบัติการเชิงรุกขนาดใหญ่ได้อีกต่อไป และหากเกิดความขัดแย้งจริง ความได้เปรียบจะอยู่ฝั่งโมลโดวาและพันธมิตร จากฐานที่มั่นของเครมลินในอดีต ทรานส์นิสเตรียกำลังกลายเป็นภาระทางยุทธศาสตร์ สัญลักษณ์ของอิทธิพลหลังโซเวียตที่กำลังเสื่อมถอย มอลโดวาไม่ได้เป็นประเทศที่รอดจากแรงกดดันของรัสเซีย แต่กำลังปรับตัวและเสริมความแข็งแกร่งอย่างเป็นระบบ ในขณะที่เครื่องจักรวิสงครามของรัสเซียในยูเครนเริ่มติดลม ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของดุลอำนาจในยุโรปตะวันออก ทรานส์นิสเตรีย ซึ่งครั้งหนึ่งถูกเรียกว่า เรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมของมอสโก วันนี้กลับยืนอยู่บนพื้นดินที่สั่นคลอน อนาคตของมันและความฝันรัสเซียใหม่ของเครมลินกำลังเลือนรางลงทุกที